เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็กำลังจะเดินทางไปในตัวเมืองนะครับเพื่อไปชมงานไทยไฟท์นะครับอยู่ที่บึงพลาญชัยครับผม ก็วันนี้คู่เอกเป็นคุณแสนชัยนะครับแต่ว่า มันจะชกดึกหน่อยผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้อยู่ดูถึงคุณแสนชัยหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศในงานมาให้ดูคร่าวๆนะครับว่าวันนี้บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวผมเดินทางเข้าไปนะครับจากบ้านสวน เดินทางเข้าไปในตัวเมืองก็ระยะทางอยู่ประมาณ น่าจะ20 กิโลได้มั้งไปด้วยมอไซค์นะครับชิวๆเหมือนเดิมครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศในงานครับแล้วก็ <coughs> แวะทานข้าวกับคุณแฟนนิดหน่อยไหว้ศาลหลักเมืองด้วย เดี๋ยวบรรยากาศยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับ Let's go โอเคครับท่านผู้ชมเราก็ถึงที่บึงพลาญชัยไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คุณแฟนเลิกงานแล้วนะครับ ก็บรรยากาศคร่าวๆที่บึงพลาญชัยตอนนี้ก็ คนก็ค่อนข้างเยอะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับช่วงหน้าหนาว มีการบริการของคุณ พี่ตำรวจจราจรด้วยนะครับรถก็ไม่ค่อยติดครับแต่ว่าจะหาที่จอดรถค่อนข้างยากชนิดนึง วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับเดือนพฤศจิกาครับก็มีงานไทยไฟท์ที่บึงพลาญชัยนะครับที่เขาโปรโมทกันตามเว็บทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นโปสเตอร์งานให้ เดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศในงานกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนบรรยากาศในงานเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในเขาจะให้ถ่ายทอดสดหรือเปล่านะเอ้ยเขาจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะโอเคครับเดี๋ยวบรรยากาศในงานเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันครับ เอาน้ำมันด้วยไหม
เอามาอีก25 บาท เออเอาอีก 50 บาท
เดี๋ยว เขาแสดงสแกนเอ้ยอีกเท่าไหร่
อีก50
นี่นะครับชุด ทำบุญนะครับก็จะมีธูปเทียน แผ่นทองคำเปลวนะครับราคา10 บาทแล้วก็มี ดอกไม้นะครับ ส่วนน้ำมันก็ขวดละ25 บาท โอเคเดี๋ยวเราไหว้ศาลหลักเมืองกัน ตัวเองจุดก่อนไหม จุดฝั่งโน้นก็ได้ครับฝั่งโน้น
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
เป็นอะไรนะ
มันปิว
<laughs>
เอาไปติด
ติดให้เขาหน่อยติดแทนเขาก็ได้ อธิษฐานด้วยนะ ขอให้เป็นคู่กันขอให้ได้อยู่ด้วยกันนานๆตลอดไปตลอดชีวิต ปิวอีกซ่ากว่า
มันปิว
โอ้กดแหนเลยอันนี้กดแหน อันนี้กดแหนเลยโอ้ย
แม่นะมัน
เอ้า
ไปหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกมันลมครับ เดี๋ยวเราอันนี้กัน
ฝั่งนู้นมันถึงจะ
สี่มุมไหมเติมน้ำมันอ่ะ อ๋อนี่ไงเขามีที่ให้เติมตรงนี้ แต่เราเติมตรงตะเกียงก็ได้ครับแต่เติมตรงตะเกียง
ไม่ไฟมันจะลุกหรือเปล่า
แกะ ไม่มันไม่รู้
เติมตรงนี้เลยอ่ะ
ไม่เอาเติมตรงตะเกียง
เติมตรงที่มันไม่มีอ่ะ
นี่ ขอให้ชีวิตราบรื่นนะครับ
เติมต้องเติม4 อันไหม
ได้ครับ
อันนี้อันสุดท้ายเหรอ
เอาเตียงเอากระเป๋าไปแล้วเหรอ ตกใจนึกว่ากระเป๋าหาย โอเคเสร็จไปแล้วนะครับกับภารกิจไหว้ศาลหลักเมือง แต่ในตัวงานเสียงดังมากเลยนะงานไทยไฟท์อะจะอยู่ข้างล่างตัวนี้ฮะ แต่เสียงมันดังมากเลยฮะเสียงมันดังมากเลยว่ะตัวเราจะถ่ายได้ปะเนี่ย เข้าไปดูแป๊บๆนะ เดี๋ยวเดินเล่นก่อนไหม
เขาจะทำเขาจะนี่
จริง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 ๆบึงพลาญชัยนี่ก็เป็นที่ที่เราแบบว่าจีบกันใหม่ๆเรามานัดเจอกันใช่ไหม ใช่ไหมแต่ก่อนตอนจีบกันใหม่ๆนี่ชวนกันวิ่งไง
อืม
เออก็ไปวิ่งบึง <laughs> วิ่งวิ่งเสร็จไปไหนนะ
กลับบ้าน
วิ่งเสร็จก็ไปถนนคนเดินไปซื้อขนมกิน
แล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้ก็กลับบ้านนะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินอะไรที่ไหน
ไม่วันก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นแบบว่าจีบกันใช่ไหม
อ่า
แล้ววันเนี้ย
วันนี้ก็
มันเป็นวันอะไรอ่ะ
มันเป็นวันอะไรก็วันเรามาทำบุญด้วยกันไง
จะไปไหนอ่ะ
ไปตรงนู้นไหมไปนั่งเล่นตรงนู้นกัน
ไม่เอา
จะไปไหนเดินเดินไปฝั่งนี้ก็ได้เดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเข้างานไปในตัวงานแล้วเสียงมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่าเสียงขณะผมยืนอยู่ตรงนี้เสียงมันยังดังมากเลย เป็นไงส่วนสูงพี่ฝนก็จะประมาณนี้ประมาณไหล่ ก็ ในงาน
ตัวเองก็ไม่ได้สูงหรอกตัวเตี้ย
เขาสูง
ตัวเตี้ยเธอเลยสูง
ในงานก็จะประมาณนี้บรรยากาศคร่าวๆก็จะประมาณนี้ส่วนที่เหลือถ้าไม่ได้ยินเสียงพวกผมอะแสดงว่าเสียงข้างในมันดังมาก เพราะวันนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มาด้วยผมเป็นกล้อง action cam เฉยๆตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปในงานกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานคร่าวๆก่อนไปกินข้าวกัน สวัสดีครับคนหลายกว่าข้างใน
หลายมากเลยจะมาเลยพาลูกพาเมียกลับแล้ว
บอกว่าคือบอก
คืออยู่แล้วคนหลายยังมาไหม
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ย อันกล้องมาเนี่ยตายแล้ว
ได้เลย ไปสวัสดีครับ นี่ในตัวงานก็จะมีบัตรจำหน่ายบัตรนะครับ มีบูธที่จะสู นี่มีจุดชกมวย เดี๋ยวก็ไปดูข้างในอ๋อมันต้องจ่ายบัตรมันต้องเสียบัตรหรือเปล่า
ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ครับเพราะว่าข้างในตัวงานก็จำหน่ายบัตรนะครับผมก็ซื้อบัตรไม่ทันนะครับผมก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศภายในมาแต่เห็นพี่เอเขาบอกว่าข้างในก็ค่อนข้างที่จะคนเยอะนะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีพื้นที่ยืนครับต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม
ก็คงจะประมาณแบบว่า มันอึดอัดอะคนมันเยอะแล้วก็มันก็อาจจะอากาศไม่ถ่ายเท
พื้นที่มันน้อย
พื้นที่มันน้อยแล้วมันแบบหายใจไม่ค่อยได้หายใจไม่ค่อยสะดวกไง
มันร้อน
ก็เลย ผมก็เลยพาชมแค่แบบบรรยากาศหน้างานข้างหน้าไม่ได้พาเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าต้องซื้อบัตรด้วยเปล่า
ซื้อ
มันต้องมีบัตรด้วยแล้วก็บัตรมันก็ไม่รู้ว่าจำหน่ายราคาเท่าไหร่ ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับส่วนมวยที่จะมีคู่เอกก็รู้แค่ว่ามีคุณแสนชัยนะครับที่มาต่อยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นชกประมาณกี่โมง บรรยากาศในงานคนค่อนข้างเยอะครับมันไม่มีที่ยืนเลยข้างในต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆที่ผมไม่ได้พาเข้าไปนะครับ
เขาจะ6:30มั้ง
อ๋อเขาเริ่มชก 6:30ใช่ไหม โอเคครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้แต่บึงพลาญชัยตอนกลางคืนสวยมากเลยนะ
โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะจบประมาณเท่านี้นะครับวาจาใดไม่สุภาพเช่นเคยครับขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแล้วเจอกัน